กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีพ่อค้าคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับลูกสาว ที่แสนฉลาด พ่อค้าคนนี้ร่ำรวยมาก แต่เขากลับเป็นคนโลภ เขามักจะเอาเปรียบผู้อื่น และไม่เคยช่วยเหลือ คนยากจน วันหนึ่ง พ่อค้ากำลังเดินทางไปค้าขาย เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ที่กำลังขอทาน ชายชราคนนี้ น่าสงสารมาก แต่พ่อค้ากลับไม่สนใจ เขาเดินผ่านชายชราไปเฉยๆ โดยไม่แม้แต่จะมอง ลูกสาวของพ่อค้า เห็นเหตุการณ์นี้ เธอรู้สึกสงสารชายชรา คนนั้นมาก เธอจึงเอาเงินของตัวเอง ไปซื้ออาหารให้ชายชรา ชายชราดีใจมาก เขาขอบคุณลูกสาวของพ่อค้า เป็นอย่างยิ่ง เมื่อพ่อค้า กลับมาจากการค้าขาย ลูกสาวของเขา เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง พ่อค้ารู้สึกโกรธมาก เขาต่อว่าลูกสาวของเขา ที่เอาเงินไปให้ขอทาน ทำไมเธอ ถึงเอาเงินของฉัน ไปให้ขอทาน พ่อค้าตะโกน พ่อคะ ชายชราคนนั้น น่าสงสารมาก เขาไม่มีอะไรกินเลยค่ะ พ่อค้าตอบ ฉันไม่สนใจ เขาเป็นแค่ขอทานเท่านั้น พ่อค้าพูดแต่พ่อคะ การช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดี และมันจะทำให้เรา มีความสุขค่ะ ลูกสาวของพ่อค้าพูด พ่อค้าไม่งะคำพูดของลูกสาว เขาโกรธมาก จนไล่ลูกสาวของเขา ออกจากบ้าน ลูกสาวของพ่อค้าเสียใจมาก เธอไม่รู้ว่าจะไปไหน เธอเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงป่าใหญ่ เธอรู้สึกกลัวมาก เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ในขณะที่ลูกสาวของพ่อค้ากำลังเดินอยู่ในป่า เธอได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนี้รูปงามและใจดี เขาถามลูกสาวของพ่อค้าว่า เธอเป็นใคร และทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ลูกสาวของพ่อค้า เล่าเรื่องทั้งหมดให้ชายหนุ่มฟัง ชายหนุ่มรู้สึกสงสารเธอมาก เขาจึงพาเธอไปที่บ้านของเขา ชายหนุ่มอาศัยอยู่กับแม่ของเขา แม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่ใจดี เธอต้อนรับลูกสาวของพ่อค้า ด้วยความอบอุ่น เธอให้เธอพักผ่อนและกินอาหาร ลูกสาวของพ่อค้ารู้สึกขอบคุณ ชายหนุ่มและแม่ของเขามาก เธอรู้สึกมีความสุข ที่ได้พบกับพวกเขา วันต่อมา ลูกสาวของพ่อค้า ช่วยแม่ ของชายหนุ่มทำงานบ้าน เธอขยันขันแข็ง และทำงานอย่างละเอียด แม่ของชายหนุ่ม รู้สึกประทับใจเธอมาก เธอจึงชวนเธออยู่ที่บ้านด้วยกัน ลูกสาวของพ่อค้าตกลง เธอมีความสุขมาก ที่ได้อาศัยอยู่กับชายหนุ่ม และแม่ของเขา เธอรู้สึกเหมือนมีครอบครัวใหม่ ชายหนุ่ม และลูกสาวของพ่อค้า คบหากันเรื่อยๆ จนกระทั่งมีความรักต่อกัน พวกเขาแต่งงานกัน และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในขณะเดียวกัน พ่อค้าก็รู้สึกเสียใจมาก ที่ไล่ลูกสาวของเขา ออกจากบ้าน เขารู้สึกผิดที่เขาเคยเอาเปรียบผู้อื่น เขาจึงออกตามหาลูกสาวของเขา พ่อค้าตามหาลูกสาว ของเขาเป็นเวลานาน ในที่สุดเขาก็มาถึงบ้าน ของชายหนุ่ม เขาเห็นลูกสาวของเขา กำลังมีความสุขกับครอบครัวใหม่ พ่อค้ารู้สึกดีใจมาก เขาขอโทษลูกสาวของเขา สำหรับสิ่งที่เขาเคยทำ และขอโอกาสจากเธออีกครั้ง ลูกสาวของพ่อค้าให้อภัยพ่อ ของเธอ เธอต้อนรับพ่อของเธอ เป็นอย่างดี พ่อค้า รู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้กลับมาอยู่กับลูกสาว ของเขาอีกครั้ง เขาสัญญาว่า เขาจะเป็นคนดี และจะไม่เอาเปรียบผู้อื่นอีกต่อไป พ่อค้าอาศัยอยู่กับลูกสาว ของเขา ชายหนุ่ม และแม่ของชายหนุ่ม อย่างมีความสุข พวกเขาใช้ชีวิตด้วยกัน อย่างอบอุ่นและรักใคร่กัน นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดี และมันจะทำให้เรา มีความสุข เราควรให้อภัยคนที่ทำผิดพลาด และให้โอกาสพวกเขา แก้ไขครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราควรดูแล และรักษาครอบครัวของเรา